นี่นานแค่ไหนแล้วเนี่ยที่ผมไม่ได้มาโบยบินแบบนี้ตำนานที่ลืมหายใจก็กลับมาแล้วครับ สาวเยอะซะด้วยนะโรงเรียนนี้บอกว่าสีขาวนี่เป็นทีเด็ดสีเข็ดทั้งนั้นเลย ดูนะครับว่าจริงหรือเปล่า เอาหมายอยู่ตรงกลางเลยนะ ผมเห็นนะคนหนึ่งนะ ตรงกลางเลย ไป อีกาสายลับกลับมาแล้วเว้ยเฮ้ยทำไงนะลืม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 เอ้ยเขินว่าไม่ได้บินนานแล้วว่ามันทำยังไงวะลืมแล้วแป๊บนึง ได้แน่ ได้แน่รอบนี้ได้แน่อึ๊บ yes
อะเอ
สวัสดีครับ
เราชื่ออะไร ตอบไม่ถูกจะโดนลงโทษนะรู้เปล่า
วี ชื่ออีกา
สิ่งต่อไปที่จะทำต้องทำอะไร
หรือเอากลับโรงเรียน
ไม่เคยดูป่ะวะเนี่ย เฮ้ย อีกา ยี่สิบ ล้านวิวนะเว้ย เฮ้ย ไม่เคยดูจริงจริงเหรอ
ตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยเวลาโดนอีกาฉกไป สิ่งที่จะต้องทำคือ เปิดบัตรประชาชน <laughs>
ผมได้อะไรนะผมเปิดอะ
ก็ได้ความปลอดภัยไง
อุ้ย อุ้ย สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
เบบี้ครับ
เบบี้เหรอครับ แหม มาเล่นคนเดียวเหรอครับเนี่ย ผมเล่นเป็นเพื่อนไหมเอางี้ดีกว่าผมกลับไปส่งที่โรงเรียนก่อนนะครับ คุณผู้หญิง แหม โทษทีเลยนะครับ ที่พาคนมาเสียเวลาแบบนี้นะ จริงๆแล้วคุณควรที่จะไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆนะครับ